เฮ้ยระวังรถน้ำเด้อ ระวังรถ โอ้ย เด็กจักรยานใหม่จะแม่นแล้วปั่นมวนปั่นงานระวังรถด้วยนะ ระวังตกถนนด้วย ลมก็ดีดีบรรยากาศคือฝนสิตกนี่ค่ำมา หลังจากที่ร้อนมาหลายมื้อพี่น้องเอ้ย ดูบรรยากาศตอนนี้ คือแบบว่า ลมพัดตึงเลย เบิ่งลมลมเย็นแฮงจนว่าอัน ดอกอัน ดอกคูณมันอันนั้น มันปลิวเดินไปสิเธอจะมาจอดเพื่ออะไร จอดให้เฮาเสียทางให้เฮาเสียหลักแล้วเฮาก็เริ่มต้นปั่นใหม่ปวดขาปวดขา เบาๆหน่อยลูกเพ่ อย่าซิ่งหลาย เห็นแต่ว่าเด็กของใหม่นั่นน่ะ คุณน่ะ โอ้ย จอดตรงอันต้องมองพ้นดินก่อน เออเดี๋ยวรับลมเย็นๆก่อนค่อยเข้าบ้านลาอย่าฟ้าวไปฮอดบ้านเดี๋ยว รับลมเย็นๆก่อน ลมมันโชยมันสบายดีเวลาขี่รถรับลมแล้วมันเย็นสบาย บรรยากาศตอนนี้ก็ประมาณห้าโมงถึงหกโมงล่ะ คนหล่อของแม่ คนหล่อของแม่ชอบไหมคะ หาย ไม่เทค่ะไม่เท เดี๋ยวฝ่าวรับลมก่อน เบิ่งดิล่ะ ลมพัดอันใบไม้ ต้นคูนปลิวสวยพัดอันดีขนาดเลยพุ่น โอ้ยลมเย็นเถอะจ้ะ จอดจักรยานก่อนลูกรัก เดี๋ยวเราแบบว่า
คันคันโอ้ยคัน
เออเออระวังระวังระวัง ขั้นแขน ได้ยังเมื่อกินให้กินน้ำแน่โยโย่อะ
โยโย่
เออขอกินน้ำแน่ได้ไหม
โยโยโย
โยโย่โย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  มีอะไรให้กินบ้างอ่ะเธอได้เงินตั้งห้าสิบบาท ไม่เห็นแบ่งแม่เลย
นี่
อะไรอ่ะ
นม
โอ้ยซื้อแต่ของปวดเขียวด้วยเธอนะ
แล้วก็นี่
โอ้ย
อันนี้น้ำ
มีแต่แนวปวดเขียวได้พาด
เอาโยโย่ปะ
เอาโยโย่ค่ะเม็ดหนึ่งเขาพอ บ่อยากยำหลายมันมันเปรี้ยว มันเปรี้ยว ครับครับ
หนูเอาหนัก
อืม แต่แซ่บจ้ะ
แม่มื้อนี้แม่ได้หยังกินหยัง
แม่กำลังต่อรองกับไอ้มิกว่าหารกันบ่ ไปกินเนื้อย่าง
เออ
แต่ว่าแต่ว่าหนูหูบ่ไอ้มิกว่าไหน เฮ้อขี้ข้าน
หางหางกันคนละร้อย
อ่าเนื้อมันก็ต้องว่าสองร้อยกว่าพุ่นน่ะ
เอ้ยบ่แม่น หารกันคนละสามร้อย
เอาน้ำเฮาไปกินเองบ่ห่อน้ำเฮาไป เฮามีน้ำอัดลมหลายเดะ <laughs> แต่ว่าอ้ายเขาบ่ตกลง
เฮาก็ไปสองคน
ป๊ามันก็สูงติ
แม่มีพัน
ไม่ มันต้องเอาไว้ซื้อของด้วย ไม่ใช่ว่ามีแล้วต้องจ่ายหมดไม่ได้
แม่
ครับ
เดือนหนึ่งกินทีหนึ่ง
หนูจะหารแม่ด้วยไหม
หากี่บาทเถอะ
หนูเอามาเท่าไหร่ หนูมีเท่าไหร่ หนูมีเท่าไหร่
เอาเอานี่อันนั้นมาเลย พ่อบอก
ไปนั่งไปนั่งก่อนนะ เอาเอารถเฮาไปจูงไปหาหม่องหันเฮาจูงก่อนเออเฮาจูงไปตรงหันเดี๋ยวไปนั่งคุยกันก่อนว่าเฮาสิเอาจังได๋อู้นั่นบ่องนี้เพิ่นก็บ่คันให้เฮาเนี่ยไม่นานล่ะรถมันจะค่อยข่วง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 อยู่นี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 ่เพิ่นบ่ได้คันให้เฮาเด้เนี่ยสร้างเนี่ยนะเห็นบ่ นี่เห็นบ่เนี่ย มันมันก็เลยอันนั้นตรงนี้มันตรงนี้คันเข้าแต่ตรงนี้บ่ได้คันเข้าเอาแล้ว โอ้ยสร้างก็ซ่อมให้เฮาบ่หมดเว้ย
แม่หนูสิบอกอีหยังพ่อ
เออบ่ได้ซ่อมแม่แบบประกอบ
บ่แม่นแม่พ่อพ่อข้างหน้า
ฮะ
ข้างหน้าหล่อ หล่ออ่ะมันมันเหมือนแบบเนี้ย
มันโยกเยกเหรอ
เออมันโยกเยกไปมา
เหรอ
เออมันเหมือนโยกเยกไปมา
มันโยกตรงไหนอ่ะ
ว่า
อ่ะโอเค
เป็นมองสูง
จ้ะนี่จักรยานอันนี้ แต่โดนแล้ว จนว่าขึ้นสนิมหมดแล้วยังใช้การได้ บ่ใครได้ขี่ บ่ใครได้ขี่ มีแต่ ขี่แต่มอเตอร์ไซค์กับรถพ่วง <laughs> รถอันนี้ก็โดนๆเอามาขี่เทื่อ เพราะว่าตอนนั้นขายน้ำเต้าหู้เนาะมันก็บ่ได้ ระวังมันบ่ได้มีเวลาคือแบบนี้แหมคือแบบมามืดซุมื้อมื้อมื้อใดก็มืดมื้อใดก็มืดมีแต่ทุ่มกว่าทุ่มกว่าเข้าบ้านจั่งซี้นะเพราะว่าเราออกไปขายของค่ำเนาะแล้วทีนี้พอเราเปลี่ยนมาขายนี่อู้ยจั่งแม่นเวลาเราเหลือหลายได้มาเล่นกับลูกนำพี่น้องเอ้ยคือดีแรง คือดีมากเนี่ยสตังค์ ลืมกระเป๋าสตังค์เอ้ยอย่าไปขึ้นแบบนั้นสิลูก นี่นะทุกคน เดี๋ยวจักหน่อยมันก็สิได้เก็บดอกแล้วเด้นี่เพราะว่าปีนี้ยังบ่เห็นดอก อันนั้นดอกผักกาม ไอ้ต้นผักกามนี่ ยอดมันก็เริ่มแก่หมดแล้วล่ะครับลูก
หารกันคนละกี่บาทเหรอ
อืมหนูมีกี่บาทอ่ะ
เอาให้ทั้งหมดนั่นได้บ่
ให้ทั้งหมดเลยเหรอ
เออ
ไม่แม่ไม่ได้อยากเอาทั้งหมดแม่อยากเอาแค่ว่าหนูมีกี่บาท
หกสิบ
นี่จักบาท
หกสิบ
หกสิบเหรอ เอายี่สิบบาทกับหนู
โอเค
โอเค
แล้วแม่
แม่ออกห้าร้อย
ห้าร้อย โอเค อามีบูต้องกิน
แต่ว่าไม่อยากไปกลางคืนเลยอ่ะ
ไม่
ก็เพราะว่ามันขี่ขานขี่รถนี่แหละมันเหนื่อยแล้ว
เผื่อมากินอยู่บ้านเนาะ
ถึงเมื่อกี้อยู่บ้านเหรอ มันบริ
เออ
มันบริฟิลบรรยากาศฟังเพลงไง
เออ แต่หนูก็อยากไปกินนอกบ้าน
เหรอ
อืม
โอ้ยบรรยากาศบ้านเฮาสบายอันนี้เพิ่นซื้อที่เด้อพี่น้องนี่เพิ่นซื้อที่มาคูน
โอ้ โอ้ โอ้
อันเขาซื้อที่ที่ตรงนี้คือหนึ่งไร่นะคะทุกคนนี่เขาซื้อซื้อมาคูนเพิ่งจะคูนไปได้ประมาณเดือนเดือนกว่าๆนี่แหละ
โอ้แม่แม่แม่โอ้ โอ้
คูนแล้วฝนก็ตกใหญ่มาใส่ฝนตกฝนใหญ่มันตกมาใส่ ดินมันก็เลยแน่นไว้ ระวัง <coughs> บรรยากาศคือแบบว่าฟิลดีธรรมชาติสุดๆสุดยอดแล้วคือบ้านเรานี่แหละทุกคน บรรยากาศคือฟินมาก เนาะเนาะจักรยานใครล้ม ทำไมมันถึงล้มล่ะ แล้วลงไปทำไมอะทางนั้น ล้มขับมอเตอร์ไซค์เขาพัดมาอุ้ยบ่แมนมันสิอันนั้นละบ่ ขอฟ้าวไปเก็บพะดะ แล้วทำไมมันถึงล้มได้ล่ะ
โอ้เจ็บเจ็บเจ็บ
เธอจอดแบบนี้เหรอ
เออหนูจะเอาไว้แบบนี้เลย
แล้วทำไมมันถึงล้มได้ล่ะ
มอเตอร์ไซค์เขาน่าจะมาเฉียบ
บ่หรอกขาตั้งหนูตั้งมันสูงกว่ามันก็เลยเป็น
โอ้เจ็บเจ็บเจ็บ
เออ
โอ้
เจ็บแห้ง
เจ็บดิ
แล้วถลายลงไปเฮ็ดหยังล่ะ
อันนึกว่ามันจะบ่เจ็บแค่ไหน
โอ้ มันสิบ่เจ็บได้จั่งใด
มันง่ายเนี่ย
หืมไผให้หัดเว้าแนวนั้น บ่ดี
แม่ อันเนี้ยเหมือนก้อนอิฐเลยอ่ะ มันเดียวแม่ เหมือนก้อนอิฐเลยอ่ะ
อย่าไปพังดินเขาลูก หนูอย่าไปพังดิน หันข้าวหันว่าอย่าไปพังดินเขาถ้าเวลาดินฝนตกมามันจะไหล หมามันขวดอีกเลย บรรยากาศคือแบบฟินอ่ะ คือดีอ่ะ บรรยากาศลมพัดเย็นสบายเดี๋ยวว่างก่อน กระเป๋าเงินกระเป๋าคำ ยังหนักเหรียญหลายโพด <laughs> ยังหนักแบบว่าเหรียญหลายแห้งพี่น้องเอ้ย เนี่ย อย่าไปหันลงมาลงพี่หันนั่นมันสิถืออันนั้นเลยนะ มันสิถือกันขี้หินขี้ดินแข็ง มันสิเจ็บลงมา เฮ้ยเล่นดื้อพะโล้พะงาน เดี๋ยวผมพาไปเลย
แม่ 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 เดี๋ยว อามิงมันสีเด็ดไป
อย่าอย่ามานี่มานี่มาฝั่งนี้
อามิงมันสีเด็ดไป
อายเขาขัวทั่วให้แม่อยู่แม่บอกให้อายเขาขัวทั่วแล้วก็ล้างถ้วยจานรอ เดี๋ยวแม่กลับมาแม่สิไปเว้ากับอายไหม <laughs> ขึ้นอยากกินบ่หยังหรอกแต่ก็กินก็กินบ่ค่อยได้ดอกเพราะส่วนหลายก็สิกินผัก
เฮ้ยงูแมงป่อง งูแมงป่องนี่
ฮู้แย่อันนี้ฮู้แย่เดี๋ยวพาไปเบิ่งฮู้แย่
แม่งูแมงป่องมันจะนี่ค่อย
ฮู้ฮู้แมงป่องมันจะเป็นอันเม็ดแบบมีมีเหมือนเป็นขวยน้อยๆแต่ว่ามันสิคล้ายๆกับขวยอันจิโปมแมงป่องอ่ะแต่ตัวนี้มันอย่าไปเฮ็ดฮู้แย่เด้นะเดี๋ยวพาไปเบิ่งฮู้แย่เด้อพี่น้อง เอาบักหลาอย่าไปเฮ็ดจั่งซั้น อันนี้คือฮู้แย่เด้นี่
ตั้งเบอร์ไฟ
อย่าอย่าทำอย่างนั้นนี่ แย่ นี่ ฮู้แย่เด้อพี่น้อง บ้านเฮามีแย่เด้ มีแย่มีกระรอกกระแต ก็มีแต่ว่ามันบ่ใครมาหาคนปานใดแต่ส่วนหลายถ้าเป็นแบบโล่งๆโจ่งๆจังซี่เนี่ยจะมีแย่หลาย
สิงโต
แย่แบบมันสิมี ลายๆสีส้มคล้ายๆกับกระป๋อมพี่น้องรู้จักบ่ นี่แหละประมาณนี้เลยเนี่ยมันก็จะชอบมาอยู่ในที่แบบแห้งๆแน่จังซี่นะ พื้นที่แบบแห้งๆมันชอบ แต่ว่ากระป๋อมหายากยากเด้อพี่น้องเด้อเดี๋ยวนี้บ่ใครเห็น นี่ นี่เห็นนะ อันนี้จะเป็นหู้หยังบ่มั่นใจ
เนี่ย
อาจจะเป็นหู้แมงเง่าหรือไดแมงป่องเฮานั่นล่ะ
โอ้แม่
พื้นที่นาช่วงนี้
แม่มีหลักฐานนำ แม่
มีแต่ขี้วัวขี้ควาย
แม่มีหลักฐานนำที่เขามาตกปลา
เออเขาตกปลาสาผุน
หลักฐานตกปลา
สาผุนมีมีป่า เขาเจ้ามาซีดเบ็ดกัน ซีดเบ็ดฝรั่งบ่แม่นซีดเบ็ดไทย อุ้ยแมงผีเสื้อกระเบื้อแม่เนาะ นี่นี่แมงกระเบื้อนี่สมัยแต่เป็นเด็กน้อยแม่ชอบชอบมากเลยชอบแบบว่า ไล่จับแมงกระเบื้อเขาเอิ้นแมงกระเบื้อได้อยู่บ้าน เนี่ยโตน้อยๆขาวๆพี่น้อง เห็นนะเห็นมั้ยเห็นมั้ยเห็นมั้ยนั่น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 มันสิอยู่ในต้นนี่ นี่มันสิมาอยู่ในต้นอันนี้เขาเอิ้นต้นอีหยังก็บ่ฮู้ต้นอันหู อันเอ่อต้นงวงช้างเออเนี่ยต้นงวงช้างมันจะมีดอกลักษณะเป็นสีขาวแบบนี้ เนี่ยต้นงวงช้าง ลมพัดเย็นสบายหรือบ่อยากเข้าบ้าน <laughs> ลมพัดเย็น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 สบายสบาย แมงกระเบื้อหรือแมงผีเสื้อหน่อยล่ะ พี่น้องแถวบ้านเอิ้นแมงกระเบื้อถ้าเป็นตัวน้อยๆถ้าเป็นตัวใหญ่เอิ้นแมงผีเสื้อ
แม่
อืม
เบิ่งนี่เด้อ
อืม เว้ยเชอแขนขาหักไม่มีใครดูแลเธอนะฉันไม่มีเวลามานั่งดูเธอนะ เธออย่าเล่นรุนแรงมันจะอันตราย เดี๋ยวสิพาเบิ่งแมงกระเบืออีกเทื่อนึงเดี๋ยวสิพากลับบ้าน มันสิค่ำ มันก็บ่ไกลดอกบ้านเฮาก็ขี่รถไปนั่นก็แนมเห็นหลังคาบ้าน
ที่จะกินหมูกระทะ
ขี่เข้าไปอีกประมาณ ห้าสิบเซน
เดี๋ยวหาบ่
ห้าสิบเมตร ห้าสิบเซนจ้ะเออนั่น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 เดี๋ยวไปดูใกล้ๆไปดูใกล้ๆเฮาก็บ่ได้มีอันแบบอันนั้นนะบ่ได้มีแบบการสะเทือนเด้อพี่น้องมันก็สิเป็นโยกๆเยกๆจังซี่ล่ะ
เฮ้ยนี่ได้นี่ได้
มันแนมบ่ใครชัดมันเห็นต่อเฟืองเนาะ มันเห็นต่อเฟืองเนาะ
เดี๋ยวหา
ตรงนั้นมีไหมลูก
เดี๋ยวหาให้เบิ่งใหม่
บ่มี บ่มี
มันมีแต่อันนี้หน่อย
เนี่ยมัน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 บินอยู่พุ่นเด้อพุ่นเด้อพุ่นเด้อ นี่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 น้อยแนมเหคือแมงวีแมงวันจ้ะ แต่ว่ามันเป็นโตขาวๆนี่นี่เบิ่งเบิ่งอย่าอย่าไปใกล้มันนะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว พุ่นเด้ บินบินบินมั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 นสิแบบว่ากลมกลืนกับอันตอเฟืองนั่นนะเห็นปะ นั่นนะนั่น นี่นี่นี่แมงกระเบือแมงกระเบือ นี่นี่นี่แมงกระเบือ ใส่ละมิซิรี แมงกระเบือ แต่ก่อนน่ะนะจะบอกสู่ฟังคือแบบว่า ต้นเนี่ยมันหลายแห้งแม่นว่าแมงกระเบือมันก็จะออกมาบิน แมงกระเบือ <laughs> บ้านนอกแห้งในแมงกระเบือ ชาวบ้านเขาเอิ้นแมงผีเสื้อ นี่ นี่เห็นบ่มันบิน นี่แหละธรรมชาติบ้านนอกบ้านนา อีสานของเรามันสบาย สูดหายใจได้เต็มปอดบรรยากาศมันดี แมงกระเบือ คุณมันบินไปเกาะตามตอเฟือง นี่ขี้งัว <laughs> แต่กี้นะพากันจองเนี่ยเนี่ยเพื่อสิไปขูอันควยกุจี จองขี้งัวจองขี้ควายส่วนหลายเขาบ่เอาดอกขี้งัวเขาจะเอาขี้ควายเพราะว่า เพราะว่ามันได้มันมันได้มีอันนั้นหลายมันมีแบบ แมงกุจีหลายแล้วก็สิมีแม่โปมันหลาย เขาก็เลยพากันจองขี้ควายกันหลายกว่ามากกว่าขี้งัวพี่น้อง นี่แหละบรรยากาศบ้านนอกบ้านนาก็สิเป็นแบบนี้แหละพาทุกคนมาเบิ่ง ชมบรรยากาศยามพลบค่ำตอนประมาณห้าหกโมงเย็นนะคะทุกคน ลมพัดเย็นสบายสดชื่นมากๆเลย ลูกชายหลากะลิน อันเพิ่นเพิ่นอารมณ์ดีเพราะหยังหูบ่แม่มีเวลาให้ไงแม่ไม่ได้ตั้งหน้าตั้งตาทำแต่งาน กะกะสิมีอารมณ์แบบอารมณ์แบบว่า รื่นเริง